คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระเจ้าจอมโยธาทรงสถิตกับข้าพงหลายพระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่ลี้ภัยของผู้ที่แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ พระราชกิจของพระองค์ทั้งสิ้นนั้นอัศจรรย์พระองค์ทรงกอบด้วยพระคุณความรักและพระเมตตาต่อประชากรของพระองค์ และโดยแผนงานของพระองค์บรรดาประชาชาติทั้งโลกจึงมีความหวังใจในความรอดพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสสั่งไว้ว่าอย่าเป็นพยานปรักปรำเพื่อนบ้านของเจ้าอย่างไม่มีเหตุ และอย่าล่อลวงด้วยริมฝีปากของเจ้าและพระองค์ยังทรงมีพระประสงค์ให้ทุกๆคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธเพราะจะได้ดำเนินชีวิตใหม่ให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า เมื่อข้าพงหลายถูกครอบงำด้วยความคิดของเนื้อหนังซึ่งเกิดขึ้นมาจากจิตใจที่ล่อลวงจึงเป็นเหตุให้ตกจากระดับอันควร ริทำบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ยกอวัยวะไปใช้ในการอธรรม ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอฤทธิพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ชำระล้างจิตใจของข้าพงหลายให้กลับมาสะอาดและบริสุทธิ์ดังเดิมด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงปกป้องและขอทรงตักเตือนเหล่าธรรมิกชนทุกๆคนที่จะไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องอัศจรรย์เกินตัวไม่เข้าไปพัวพันกับการงานของเนื้อหนังซึ่งกำลังมีกระแสที่รุนแรงและอันตรายในสังคมไทยอยู่ในเวลานี้โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงประทานสติปัญญาให้กับข้าพงหลายเพื่อสามารถที่ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสในการประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าทั้งทางตรงและทางอ้อมและเพื่อช่วยให้คนบาปอีกมากมายที่ยังอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายได้รับความรอดตามพระประสงค์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน